หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีทุกข์ 如果感到高兴，你就拍拍手；如果感到高兴，你就拍拍手；如果感到高兴，你就拍拍手，拍拍手。如果感到高兴，你就拍拍手。โอเคเดี๋ยวบอกฉันก่อนนะคะ上课
老师
同学们好，请坐。
谢谢老师。
เป็นไงบ้างคะหน้าตาสดใสกันทุกคนเลย หลังจากเรียนไปทั้งหมดกี่วิชากันแล้วเอ่ย ความรู้เต็มหัวแล้วอ่ะเบื่อแล้วเหรอคะเดี๋ยวภาษาจีนของเราซื้อแพรกับเราซื้อบีมจะไม่มีคำว่าเบื่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มด้วยการทำกิจกรรมกันก่อน กิจกรรมวันนี้คือกิจกรรมอะไรคะเราซื้อบีม สีสันหรรษาซึ่งจะเป็นมายาอะไรคะเราซื้อแพร
มายา
มายากล
นะคะ ทีนี้เวลาลูกๆเคยดูมายากลกันไหมคะ
เคย
มายากลเนี่ยเขาจะมีตัวละครหลักๆอยู่ทั้งหมด 3 ตัว 1 นักมายากล 2 ผู้ช่วยนักมายากล และ 3 คืออาสาสมัคร ทีนี้เราจะมีแล้วนักมายากลมีแล้ว ผู้ช่วยนักมายากลมีแล้วนะคะขาดแต่อาสาสมัครแล้วทีนี้ แต่ถ้าสมมติเราจะเดินไปเลือกเลือกเลือกเนี่ยมันจะไม่น่าตื่นเต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกอาสาสมัครโดยใช้วิธีการปรบมือปรบพลาดนะคะ ถ้าสมมติเราจะสั่งว่า拍手一次คือการตบมือกี่ครั้งหนึ่งครั้งทำอย่างนี้ค่ะ拍手一次ให้เราพูดว่าอีดังๆ拍手一次拍手一次แต่ถ้าไม่มีคำว่า拍手มีแต่คำว่า一次ให้เราตบพลาดแบบนี้ อย่างเช่น一次一次拍手一次拍手一次一次ถ้าดีเดี๋ยวจะให้ออกมานะคะเดี๋ยวเรามาเอาจริงกันเลยสมาธินะคะ拍手一次拍手一次拍手一次一次ไม่มีเลย
เร็วกว่านี้ค่ะสุเพ
เร็วกว่านี้一次一次拍手一次拍手一次拍手一次一次ไม่มีเลย สมาธิดีมากเลยค่ะซูบี เดี๋ยวเราสลับกัน ถ้าสมมติว่าสมมติว่า拍手一次ให้ตบพลาด แต่ถ้า一次ให้ตบแล้วพูดว่าอีดังๆนะคะอ่ะ拍手一次ใครบ้างคะออกมาเลยค่ะ
น้องเจียน้องเจียน้องเจียยังไม่ครบ
ยังไม่ครบเรามีอุปกรณ์ทั้งหมด
6
อย่างนะคะ
น้องเจียยืนก่อนนะคะน้องเจียช่วยจับอยู่เราซื้อหน่อยนะคะ คนไหนรีบน้องเจียบอกเลยนะคะ 拍手一次，拍手一次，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 拍手一次，一次，一次。
เร็วๆค่ะ
แล้วเห็นแล้วเลยค่ะ
น้องวาค่ะน้องวาน้องแอมด้วยค่ะ
น้องใส่ร้ายอะเจีย
ไม่เอาไม่เอาเราไม่โกหกกันนะคะน้องแอม
ตบมือให้ไปเลยค่ะ
น้องแอม
ครบได้ยัง
ครบหรือยังยังไม่ครบว้ายังไม่ครบค่ะน้องเจีย
อีกสองคน อีกสองคน
น้องเจียยืนตรงนี้ค่ะน้องแอมยืนตรงนี้เลยค่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะครบคะ
เราสลับกับถ้า 拍手一次ก็อีตบมือนะคะถ้าอีชื่อปรบพลาดนะคะ
น้องยืนตรงนู้นลูก น้องน้องเคสยืนตรงนู้น นักเรียนอยู่นิ่งๆค่ะ
ถ้า拍手一次ปรบมือปกติพอพูดว่าอีถ้าอีชื่อปรบพลาดนะคะพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้ว
拍手一次拍手一次拍手一次一次
น้องจอมน้องจอม
一次
น้อง
มือค่ะ
น้องจอมกับน้องเปิ้ล
ตอนนี้เรา
น้องจอมกับน้องเปิ้ล
ยืนด้านหน้าขวดของตัวเองเลยค่ะ
คนละขวดนะคะอย่าเพิ่งแตะนะคะ
อย่าเพิ่งแตะต้องนะคะอย่าเพิ่งแตะต้องนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ หลังจากนั้นเราได้ครบแล้วคือหนึ่งคือนักมายา สองคือ และสามคือ อาสาสมัครนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวจะต้องให้ทุกคนช่วยกันท่องมนต์นะคะนักเรียนที่นั่งอยู่ข้างในเนี่ยต้องท่องมนต์ส่วนอาสาสมัครจะต้องคิดท่า แล้วก็เสกมนต์เข้าในขวดของตัวเอง นะคะอย่าจับขวดนะคะแค่คิดท่ากับเสกมนต์ เช่น เดี๋ยวจะพูดมนต์ว่าเหยียนเซอร์เหยียนเซอร์เหยียนเซอร์สามครั้งนะคะลองพูดพร้อมกันค่ะ
颜色颜色颜色
อีกครั้งนึงค่ะ
颜色颜色颜色
หลังจากนั้นเราก็ไล่มนต์ตอนที่เพื่อนพูดว่าเหยียนเซอร์เหยียนเซอร์เหยียนเซอร์เช่นไล่มา
颜色颜色颜色
แบบนี้ใส่ขวดตัวเองนะคะต้องมีมนต์จริงๆนะถ้าไม่มีมนต์คือเดี๋ยวจะไม่ออกฤทธิ์นะคะตอนนี้ให้เวลา10วินาทีในการคิด一二三四五六七八九十
ครบแล้ว
พร้อมนะเดี๋ยวเราไล่มนต์สัก3รอบนะคะเดี๋ยวเพื่อนคิดมนต์ไม่ออกนะ一二三
四五六七
เดี๋ยวเราจะนับ一二三แล้วน้องพูดเหยียนเซอร์เหยียนเซอร์เหยียนเซอร์一二三คือเราจะให้จังหวะ ให้แบบว่าบอกให้น้องพูดต่อนะไม่ต้องนับต่อนะ พอพูด一二三น้องจะพูดเหยียนเซอร์โอเคนะคะ一二三
颜色颜色颜色
ไม่ต้องพูดเลยเราไล่ อย่าจ้า
ทำพร้อมกันเลยค่ะ
ทำพร้อมกันเลยทำใส่ขวดตัวเองนะคะทำใส่ขวดตัวเองนะอ้าว
จอมอย่าเป่านะ
นะทั้งหมดก็จะเป็น 3 รอบก็มี9คำ9รอบถูกไหมเอ้ยไม่ใช่สิ3เที่ยวพร้อมกันแต่ว่าเราไล่3เที่ยวเพื่อนก็จะได้นั้นไง
ค่ะ
อีเออซาน
颜色颜色
ไอเยียนมนยังไม่มาโอเคทีนี้นะคะให้ถือของตัวเองคือห้ามกระดุกกระดิกถือเฉยๆ
ถือเบาๆนะคะเบาๆ
ถือเบาๆถือเบาๆถือเบาๆปึ๊บเดี๋ยวไล่พร้อมกันพอเราไล่เหยียนเสื้อครบ3รอบปุ๊บให้ทุกคนเขย่า
เดี๋ยวมนกระจาย เขย่าแรงๆอันนี้อย่าพึ่งนะ
เขย่าแรงๆนะคะ อีเออซาเหยียน ว้าว พอแล้วค่ะของน้องวาเป็นอะไรคะเนี่ยของน้องวาเป็นอะไรคะ แดง ของน้องเจียเหรอคะสีดำ ของน้อง เขียวของน้อง สีน้ำเงินของน้องจอมสีน้ำเงิน แสดงว่าเมื่อกี้น้องเปิ้ลจะไม่ได้ไล่มนต์ไม่ดีคิดถึงแฟนอยู่ใช่ไหมน้องเปิ้ล เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมนี่เป็นเอฟเฟกต์เราจะบอกให้ทำดีๆไม่ยอมเชื่อ แสดงว่าวันนี้เราน่าจะเรียนเรื่องอะไรคะ เรื่องสีใช่ไหมเรื่องสีอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวปรบมือให้กับอาสาสมัครหน่อยเอารางวัลไปด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะแจกรางวัลให้นะคะรับรางวัลด้วยที่ได้เลย น้องจอมไม่เดียวก่อนลูกเดี๋ยวเบาหวานขึ้นนะลูกนะ เบาได้เบานะคะ เบาได้เบา เราจะมาเรียนเรื่องสีกันทีนี้เนี่ยน้องดูชุดของเราซื้อบีมกับเราซื้อแพรก่อนว่าสีอะไร
สีอะไรคะ
พอน้องเห็นชุดนี้เนี่ยแถวบ้านน้องน่าจะเป็นเทศกาลอะไรบ้าง แล้วทำไมต้องคิดถึงสีแดงอ่ะตรุษจีน
สีมงคล
เป็นสีมงคลใครบอกน้องอะคะ คนจีนของแสดงว่าทุกคนเนี่ยมีคนจีนในบ้านใช่ไหมคนจีนบอกหมดเลย
ไม่
เรียนที่โรงเรียนด้วย
ที่โรงเรียน
อ๋อเก่งจังแล้วทำไมเขาใส่สีแดงถึงเป็นมงคลน่ะ เราคืออยากรู้เราจะไม่รู้ถามใครดีอ่ะ ถามน้องต้าดีกว่า น้องต้าคะทำไมก็เป็นสีมงคลนะคนจีนสีแดง
ไม่รู้ไม่ทราบค่ะ
อ้าวเห็นบอกว่าบ้านมีคนจีนเมื่อกี้มีคนจีนอ๋อน้องต้าไม่ได้บอกน้องมิกล่ะคะ
เป็นสีที่บ่งบอกถึงความมีอำนาจหรือเปล่าครับ
น้องมิกก็เดาไปเรื่อยก็ถือว่าได้อยู่นะคะมันจะมีประวัติอยู่ค่ะเล่าแบบคร่าวๆนะ แต่ก่อนเนี่ย มันจะมีตัวเหนียนตัวเหนียนเนี่ยจะอยู่คล้ายๆกับมังกรที่ตัวเราซื้อนี่แหละค่ะ
โต
แต่ว่าหัวมันจะเป็นอะไรหัวมันเป็นสิงโต
หัวเป็นสิงโต
ตัวมันเป็นมังกรถูกไหม
ใช่ใช่
เรียนมาสำนักเดียวกันอย่างนี้ หัวมันจะเป็นสิงโตตัวมันจะเป็นมังกรแล้วก็มันจะมีเขี้ยวมีเล็บมีแบบว่าคืออยู่ไม่สวยอยู่หน้าตาไม่น่าดูนะคะแล้วนางจะลงมาปีละครั้งนางลงมาทำอะไรเหรอซื้อแพร
เดี๋ยวว่า
เขาวาดรูปเหนียนไปก่อนนะคะมันจะลงมาปีละครั้งลงมาเพื่อมากินมนุษย์เนี่ยค่ะลงมากินมนุษย์ลงมาปีละครั้งแล้วคนจะกลัวมากแล้วบังเอิญวันนั้นค่ะว่าตัวเหนียนไปค่ะแล้วบังเอิญวันนั้นนะ มีชาวบ้านเนี่ยเขาลืมเก็บกางเกงในตอนที่เหนียนลงมานะถึงกางเกงในที่เขามีอยู่นะเป็นจีสตริงสีแดงแป๊ดเลย อีเหนียนเห็นตกใจ ว้ายตายแล้วกางเกงในจีสตริงสีแดงอีเหนียนก็เลยวิ่งหนีวิ่งหนีไปเสร็จอีเหนียนไปชนกับถังที่ว่าเขาดองหน่อไม้หล่นดังเพลงเหนียนตกใจอ้าเสียงดังเหนียนก็วิ่งต่อวิ่งต่อคนว่าอีนี่กลัวสีแดงกับกลัวเสียงดังหลังจากนั้นพอปีต่อไปเนี่ยคนก็เลยลองดูเอาสีแดงมาแขวนเต็มบ้านเลยสีแดงก็คือพวกโคมไฟต่างๆนี่กลายมาเป็นทาง โคมไฟก็สีแดงเสร็จปุ๊บพอเหนียนมาเขาทำอะไรเขาจุดอะไรคะ ตั้งเหนียนก็เลยวิ่งหนีไปแล้วก็ไม่เคยกลับมาในเมืองอีกเลยคนก็เลยใช้วันนี้เป็นการเฉลิมฉลองแล้วก็ใช้สีแดงเป็นสีมงคลเพราะทำให้เหนียนมันหายไปน่ารักไหมนิทานนี้ น่ารักค่ะนะคะ ค่ะ เรื่องจริงค่ะเราซื้อพูดเรื่องจริงถึงหน้าตาเราซื้อจากแต่ นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราซื้อเพลงก็จะมาสอนสีแล้ว
ค่ะเมื่อกี้เราท่องมนต์ไปแล้ว3 คำ 3 คำนั้นคือคำว่าอะไรคะจำได้ไหม อะไรนะคะ
颜色
เพราะฉะนั้นเหยียนเซอร์จะแปลว่า
สี
นะคะที่เห็นในขวดตรงนี้มีทั้งหมดกี่สีเอ่ย
6 สี
สีแรกคือสี
แดงดำ
สี สี เขียว เหลือง ดำขาวเดี๋ยวเรามาดูว่าภาษาจีนของแต่ละสีเรียกว่าอย่างไรนะคะ เริ่มที่สีแดงก่อนตามเราซื้อค่ะหงเซอร์หงเซอร์สีแดง
หงเซอร์หงเซอร์สีแดง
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 สีแดงอ่านว่าอะไรคะ
หงเซอร์
ต่อไป สีอะไรเอ่ย ฟ้า เราซื้อค่ะหลานเซอร์หลานเซอร์สีฟ้า
หลานเซอร์หลานเซอร์สีฟ้า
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 เมื่อกี้อันนี้สีอะไรนะ
หงเซอร์
อันนี้
หลานเซอร์
เก่งมากค่ะเริ่มต่อไปสี
เขียว
สีเขียวนี่จะออกเสียงยากนิดหนึ่งนะคะให้ทุกคนทำปากจูก่อน ทำปากจูค้างไว้ไม่ต้องออกเสียงนะคะไม่ต้องออกเสียงแล้วพูดออกเสียงคำว่าลี่ ทำปากแบบเดิมค่ะ จะได้เป็นเสียง นะคะ อ่านแบบสื่อรีเซอร์รีเซอร์สีเขียว
รีเซอร์สี
ยากนิดหนึ่ง绿色绿色สีเขียว
绿色绿色สีเขียว
เอาเลยค่ะนี่สี
红色蓝色绿色
ต่อไปสีอะไรเอ่ย สีเหลืองนะคะ อันนั้นคือ黄色黄色สีเหลือง
黄色黄色สีเหลือง
ไม่ใช่หวังเซอร์นะคะ黄色黄色黄色สีเหลือง
黄色黄色สีเหลือง
เริ่มใหม่
红色蓝色绿色黄色
ต่อไปค่ะสีดำสีดำ黑色黑色สีดำ
黑色黑色สีดำ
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 ทวนอีกรอบ
红色蓝色绿色黄色黑色
สุดท้ายแล้วสีขาว สีขาวตามหนังสือค่ะ白色白色สีขาว
白色白色สีขาว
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 ทวนรอบสุดท้ายอันนี้
红色蓝色绿色黄色黑色白色
เราซื้อลองสุ่มดูบ้างนะคะ
ปาย ปายไม่ใช่ปายปาย
白色
สีอะไรเอ่ย
蓝色绿色白色
ทุกคนปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ
หลังจากนั้นหลับตา หลับตาจนกว่าเราจะบอกให้เปิดตาหลับเลยค่ะห้ามใครแอบดู ห้ามใครแอบดูนะคะ หลับตาค่ะ ถ้าใครเปิดตาเราจะไปหอมแก้มเลย ลืมตาทันทีเลยใช่ไหมคะ หลับไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเรียกเองค่ะ หลับจริงก็ได้ค่ะ น้ำลายอย่าย้อยนะคะเราซื้อเกียรติเช็ดค่ะเป็นโควิด หลับตานะคะอย่าหัวเราะอยู่ค่ะ หลังจากนั้นเปิดตา ที่หน้าของนักเรียนนี่ควรจะมีอะไรอยู่คะ เขาเรียกว่าธงสี เราต้องมีจินตนาการธงสีไม่ใช่เล่นแบบนี้นะคะแล้วก็ปล่อยไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะหนูอย่าเที่ยวเปิดหน้าต่างแล้วก็ล่อนไม่ได้นะคะเดี๋ยวโดนของเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะให้เล่นเกมธงสีหันษาน้องมีคะน้องมีไม่นั่งแบบนี้นะคะ เราซื้อได้เล่นเกมธงสีหันษา ธงสีหันษาเล่นยังไงถ้าเราซื้อพูดสีอะไรให้เรายกสีนั้นให้ถูกต้องหากใครยกผิดจะต้องโดนทำโทษโดยการอ่านทั้งหมด6สี หากหนูอ่านไม่ได้หนูจะต้องโดนเต้นไก่ย่างหน้าชั้น แต่ว่าเด็กหญิงต้าบอกว่าจะอ่านให้ผิดเพราะอยากเต้นไก่ย่างนะคะเพราะฉะนั้นเราจะทำโทษอย่างอื่นเพราะน้องต้าเขาชอบเต้น ดีไหมคะคุณแม่
เราให้การบ้านเพิ่มดีไหมคะ
ดีค่ะ
โอเคค่ะ
เอาแล้วนะเราจะไม่พูดภาษาไทยนะคะมันเบเบเกินไป นะคะ เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ ล่าสุดน้องจอบอกว่าเราซื้อนี่สีอะไรไม่รู้ค่ะในกระดาษมีค่ะในกระดาษมีค่ะเอาแล้วนะหงเซอร์ ถูกไหมคะขอสุเพ ถูกนะคะ
เพื่อนๆช่วยกันดูถูกไหมคะ
ถูกไหมคะแล้วเพื่อนๆลองดูที่ ใครไม่รู้ถูกนะคะเก่งมากค่ะลงค่ะมือ ต่อไป ลี่เซอร์ ใครลอกเพื่อนยกช้าค่ะ
ยกสูงๆเลยค่ะ
ยกสูงๆค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไป ปายเซอร์ โอ้เก่งมาก ลานเซอร์ โอ้โหน้องจอมยกถูกเก่งมาก เก่งมากขวางเซอร์ ถูกต้องอะไรยังไม่ได้ถ่ายหรอกสุเพเฮยเซอร์ เก่งมากทีนี้เราคือจะพูดภาษาไทยนะคะให้เรายกสีตามนั้นแล้วเราก็พูดภาษาจีนสีของเราออกมาเช่นเราซื้อเพลงพูดภาษาไทยให้เราซื้อหน่อย
สีดำ
黑色 โอเคไหมอย่ายกสีดำแล้วหงเซอร์นะ ไม่เอานะสงสารนะ พร้อมพร้อมนะ สีเหลือง
ขวางเซอร์
ขวางเซอร์ถูกต้องไปต่อไปต่อ สีขาว
白色
ไข่ยะ สีเขียว
绿色
绿色 สีดำ 黑色 เบาจัง สีแดง
红色
โอเคเดี๋ยวเราซื้อยกสีไหนให้หนูพูดสีนั้นพร้อมกันทั้งห้องเลยนะโอเคค่ะห้องสีฟ้า โอเคโอเคน้องยอมเราซื้อขอโทษนะ โอเคเดี๋ยวเราซื้อยกสีไหนหรือพูดสีนั้นนะโอเคนะ ขอภาษาจีนสองรอบภาษาไทยหนึ่งรอบได้ไหม
ได้
一二三
สี
เก่งมากเดี๋ยวเราซื้อแพรจะเพิ่มความยากให้ค่ะเราซื้อแพรจะสุ่มอะไรคะ
อ่ะ เปลี่ยนกติกา
เอา
ลืมแล้ว อ่ะเปลี่ยนกติกากันนิดนึงเมื่อกี้มันง่ายเกินไปนะคะเดี๋ยวเราจะสุ่มเลขที่เสร็จแล้ว เลขที่นั้นต้องลุกขึ้นมาพร้อมกับคนที่อยู่ข้างๆด้วย
ซึ่งเป็นภาษา
จีนนะคะคนข้างๆลุกขึ้นมาแล้วไม่ได้อ่านสีของตัวเองให้อ่านสีของคนข้างๆนะคะ นัดหมายกันให้ดี
เดี๋ยวถ้าเขาถามกันเราก็บอกว่าไปกับคนข้างๆ
พร้อมหรือยังคะ ไม่พร้อมเลยพร้อมหรือยังคะ สุ่มเลขที่10号10号คนข้างๆลุกขึ้นด้วยค่ะ
หันหน้าเข้าหากัน
黄色黄色สีเหลือง
ถูกไหม
ถูกไหมคะ
白色白色สีขาว
ถูกไหมคะ
ถูก ได้รางวัลด้วย ด้วยค่ะ
อีกสักครู่หนึ่งนะคะอีกสักครู่หนึ่ง25号
25
25号
20
25ค่ะทั้งสามคนเลยค่ะทั้งสามคนเลยค่ะ
蓝色蓝色สีฟ้า
ถูกไหมคะ ถูกต้องต่อไปค่ะ
黑色黑色สีดำ
ถูกไหมคะถูกต้องสุดท้าย
黄色黄色สีเหลือง
ปรบมือดังๆ
เดี๋ยวเมื่อกี้เรียนเป็นคำศัพท์แล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดมีแต่คำศัพท์ใช้ได้ไหมในชีวิตจริง
ไม่ได้
ใช้ไม่ได้หนูจะเดินไปถึงเฮ้ยเอ้ยหวางเสื้อหวางเสื้อสีเหลืองเดี๋ยวเขาทุบเอาหนูนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเรียนประโยคด้วยแต่ไม่บอกว่าประโยคอะไร นะคะจะเป็นประโยคเกี่ยวกับความชอบ ความชอบ เราเรียนกับเหล่าซือออยไปแล้วว่าเธอภาษาจีนพูดว่า หนีไปไหนล่ะคะ หนี หนีใช่ไหมคะหนี เธอพูดว่าหนีพูดตามเราซื้อหนี ชอบคือสีควาน สี欢คนไทยพูดสีอะไรแต่คนจีนจะพูดเป็นอะไรสีนะอะไรสีเพราะว่าคำหลักอยู่ข้างหลัง เรามีการบูรณาการกับวิชาภาษาจีนครูออยนะคะ อะไรคือ什么เราเรียกว่า什么什么什么สีคืออะไรคะเรียนไปแล้วเมื่อกี้ที่บอกทีนี้เนี่ยตรงนี้ปกติอ่านหนีใช่ไหมตรงนี้เป็นสี่แต่มันมีกฎทางไวยากรณ์ว่าถ้าเสียงที่สามชนกับเสียงที่สามเสียงที่หนึ่งมันจะผันเป็นเสียงที่สองเพราะฉะนั้นเราจะอ่านเป็นหนีสี่ฮวาน
你喜欢
什么颜色
什么颜色？
你喜欢什么颜色？
你喜欢什么颜色？
ถามนี่ตอบ
我
วเอาอีกแล้วสามเจอกับสามตรงนี้เลยกลายเป็น เป็นวนะวนะคะปิดด้วยนะคะปิดด้วยนะคะวนะวสีควาน
我喜欢
โอเคแล้วก็ที่ขีดเส้นเป็นตรงนี้เป็นสีอยู่เดี๋ยวเราจะพูดเป็นสีที่เราเรียนเมื่อกี้โอเคไหมคะ เราซื้อยกสีไหนก็สีนั้นนะวสีควานอะไรเนี่ย สาธิตแค่อันเดียวนะอันต่อไปพูดประโยคยาวๆเองนะให้เราซื้อถามก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบตอบนะนะคะ你喜欢什么颜色？
我喜欢蓝色。
非常好，非常好，ว่าเก่งมากนะคะ非常好คือดีมากเก่งมาก你喜欢什么颜色？
我喜欢白色。
这个呢？你喜欢什么颜色？
我喜欢黄色。
你喜欢什么颜色？
我喜欢蓝色。
这个呢？你喜欢什么颜色？
我喜欢绿色。
你喜欢什么颜色？
我喜欢黄色。
อันไหนยังไม่เอาสีขาว你喜欢什么颜色？
我喜欢白色。
白色
白色。
ไม่白色นะคะ
白色。
ถึงเวลาที่ใจเราต้องตุ้มตุ้มต่อมต่อมเราซึ่งจะเดินไปอยู่ที่หน้าใครคนนั้นตอบเป็นประโยคนะเป็นประโยคนะคะ我喜欢แล้วใส่สีนะ我喜欢ใส่สีนะ
我喜欢
我ไม่ใช่หัวฉีกวานนะคะ你喜欢什么颜色？
我喜欢白色。
喜欢喜欢เก่งมาก
我喜欢
ฝั่งนี้ยังเหงา你喜欢什么颜拍手一次，拍手一次，两次，两次，三次，三次เก่งมาก你喜欢什么颜色？
我喜欢绿色。
你喜欢什么颜色？我喜欢เก่งมากอีกนิดนึง你喜欢什么颜色โอเคค่ะโอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวนะคะให้ทุกคน拿本子把本子拿出来把本子拿出来本子本子หยิบสมุดขึ้นมา把本子拿出来然后หลังจากนั้นนะคะให้你们เขียนประโยคนี้ค่ะเขียนไปดินก็ได้ ว่า我喜欢แล้วก็เขียนสีที่ตัวเองได้บนโต๊ะค่ะเขียนตัวพินนะเนี่ยตัวภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะเรียกว่าพิน我喜欢แล้วก็สีที่ตัวเองได้บนโต๊ะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะอ่ะ
เติมสีของตัวเองนะคะสีที่ได้
สีตัวเองนะ我喜欢โอ้โหน้องฟิวเก่งมากเลยน้องฟิวได้สีอะไรคะ 红色น้องฟิวเขียนเร็วมากเลยโอ้น้องมีการวาดรูปดอกไม้ทำสีเหลืองเรียบร้อยน้องมีเก่งจัง
วาดรูปประกอบก็ได้นะคะวาดรูปประกอบ
โอ้โหน้องต้าว่าเป็นสายรุ้งแต่มีสีขาวอย่างเดียวเก่งจังน้องต้า
เขียนแบบนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะพูดทีละสีนะคะคนที่มีสีที่เราจะพูดให้ออกมาปักตามที่เราซื้อตั้งไว้นะคะเริ่มด้วยขวางเซอร์
ขวางเซอร์เลยค่ะ
ขวางเซอร์
ปักตามสีขวดเลยนะคะ
เซอร์เลยค่ะ เร็ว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 
ขวางเซอร์เร่งมือหน่อยค่ะขวางเซอร์
ต่อไปหลานเซอร์หลานเซอร์ หลานเซอร์
หลานเซอร์ได้ปักเร็ว
เรียกแล้วนะคะหลานเซอร์รอบนี้เรียกแล้วนะคะ ต่อไปค่ะหงเซอร์หงเซอร์
เซอร์ ของเซอร์เร็วๆค่ะไม่ค่อยให้ค่ะ
เร็วค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะ เฮยเซอร์ เฮยเซอร์ 黑色แล้วค่ะ绿色绿色白色白色
กลัวไม่ได้ออก ประมาณอย่าลืมจ้ะ
ใครนั่งหลังสุดหัก5 คะแนน เดี๋ยวเราจะชี้สีแล้วก็ ให้เราอ่านภาษาจีน2รอบภาษาไทย1รอบนะคะ一二三
红色สีแดง蓝色สีฟ้า绿色สีเขียว
黄
色สีเหลือง黑色สีดำ白色สีขาว
เดี๋ยวเราซื้อแพรจะให้ทำกิจกรรมปรบมือปรบผ้าอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาคนสรุปว่าวันนี้เรียนสีอะไรบ้างและพูดทั้ง6สี1คน
แค่คนเดียว
นะคะ
หรือใครจะมีอาสาสมัครไหมคะ
โอ้ย
โอ้ยค่ะ
สีอะไรบ้าง
红色
蓝色
蓝色
绿色
绿色
黄色
黄色
黑色
黑色
白色
白色
ทำไมน้องออยเก่งจังเลย
วันนี้เราใช้เวลาแค่แป๊บเดียวทุกคนเรียนเข้าไปถึง6สีเลยนะคะแล้วก็ตั้งใจทำกิจกรรมได้ดีมาก
รางวัลเป็นอะไรคะเรา
วันนี้รางวัลของเราซื้อเพลงนี้ก็คือไม่มีการบ้าน
那今天就学到这吧，下课。
起立。
谢谢同学们再见。